ก่อนชมคลิปกรุณากดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับพวกผมช่อง KPY กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาให้เพื่อนๆดูวิธีการแกะCE SIM ที่เป็นรูปแบบของ iPhone 3G นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับทุกคน วันนี้เราก็จะมาให้ดูวิธีการแกะ CE SIM นะครับที่เขาก๊อปโลโก้ iPhone มานะ ซึ่ง ทุกคนก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยจะมีผู้ปกครองดูแลนะครับ ซึ่งตอนนี้ครับผมไปฝึกมาจากตอนที่ผมไปดู YouTube นะครับ แล้วผมไปเจอ พวกช่องพวกนี้ครับ เหมือนว่าตอนนั้นผมน่าจะกดผิดช่องนะ แล้ว ผมไปเจอเนี่ยผมก็เริ่มสนใจขึ้นมาครับ ผมก็เลยลองทำเองดูบ้างครับ ผมก็เลยออกมาเป็นคลิปนี้ครับ แล้วผมเนี่ยก็ต้องมีผู้ปกครองดูแลใกล้ชิดด้วยนะครับ นี่ผมก็อย่าตกใจไปนะคะว่าผมไปซื้อโทรศัพท์มาแงะเล่นหรืออะไรนะคะอันนี้มันก็เป็นแค่โทรศัพท์ที่บ้านผมที่เขาให้มาเพราะว่ามันเก่าแล้วเขาเห็นว่าเขาไม่ใช้แล้วเพราะมันเก่าไงครับเขาก็เลยให้ผมมาครับ
โอ้โหมันยังพอดีไหม มันยังพอแบบ นั่น เหมือนว่าจะติดกาวอยู่นะเนี่ย น่าจะติดกาวอยู่ อันนี้น่าจะ
แล้วก็เพราะว่าเขาเห็นว่ามันน่าจะใช้อะไรไม่ได้แล้ว แต่วันนี้ก็ทำให้มันเปิดเครื่องได้เหมือนเดิมปกติเลยครับ แล้วถึงมันจะเป็นของก๊อปก็ตาม แต่ผมก็ไม่ค่อยซีเรียสเพราะว่าอันนี้ผมแค่เอามาทำการทดลอง แล้วผมก็ศึกษาอะไรมือถือเก่าที่มีอยู่ที่บ้านอยู่แล้วครับ แต่มันไม่ได้ใช้แล้วเขาก็เลยให้ผมมาครับ แล้วผมก็เอามาศึกษาดูว่าข้างในอะไรเป็นยังไงอะไรต้องเปลี่ยนอะไรอย่างนี้ครับ แล้วมันก็เปิดได้ทุกเครื่องผมก็เลยเอามารีวิวให้ทุกคนดูอย่างที่เห็นเลยครับ ซึ่งผมเนี่ยก็กำลัง แกะอยู่ใช่ไหมครับ ซึ่งไอ้เครื่องนี้เนี่ย ผมเนี่ยก็ศึกษามานานแล้วครับ ตอนแรกเนี่ยผมแกะไม่เป็นนะไอ้เครื่องนี้คือผมแกะไม่เป็น แล้วผมเนี่ยก็ไม่แกะไม่เป็นมาหลายเดือนแล้วครับ จนผมเนี่ยไปค้นพบวิธีคือมันมีน็อตหลอกอยู่ มันมีน็อตแบบซ่อนอยู่ข้างในเสาอากาศที่ผมดึงให้ตอนคลิปที่ใกล้จบอะครับ คือตรงนั้นเนี่ยมันมีเสาอากาศทับอยู่ ผมก็เลยไม่รู้ครับ แล้วตอนนั้นผมก็แงะๆไปจนผมมารู้ไม่กี่เดือนนี้เองครับ ไม่กี่อาทิตย์นี้เองเนี่ย คือผมก็เลยรู้ว่ามันผิดพลาดตรงไหน ผมก็เลยเอามาปรับปรุงแก้ไขจนผมสามารถ ถอดมันออกมาประกอบให้ทุกคนดูได้ครับ ซึ่งผมเนี่ยก็ฝึกไปเรื่อยๆ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะมีใครชอบเหมือนผมไหมครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมชอบซ่อมนาฬิกา ถ้าเกิดหลายๆคนที่ติดตามช่องผมตั้งแต่แรกเนี่ยทุกคนก็น่าจะเห็นว่าผมเนี่ยจะลงคลิปนาฬิกาครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็ชอบซ่อมนาฬิกาเป็นพิเศษเลยครับ แล้วตอนนี้ผมมาชอบซ่อมมือถือแล้ว ซึ่งคลิปมือถือเนี่ยเราก็จะเริ่มมาให้ทุกคนดูครับ แล้วพวกเราเนี่ยก็จะมาประกอบให้ทุกคนดูแบบนี้แหละครับ อันนี้คือผมแบบเพิ่งทำคลิปแรกนะที่ประกอบ โทรศัพท์เนี่ย ซึ่งเดี๋ยวผม ก็ไขน็อตก่อนนะครับทุกคน ซึ่งน็อตข้างอันแรกที่ผมไขเมื่อกี้นี้ครับ มันก็คือน็อตที่โดนเสาอากาศทับอยู่ครับ เดี๋ยวผมก็จะไขน็อตทั้งหมดเสร็จก่อนนะครับ แล้วผมเนี่ยก็จะเอาเสาอากาศมาใส่ให้เพื่อนๆดูครับ เดี๋ยวผมขอใส่เมมก่อนนะครับทุกคน นะครับทุกคน ซึ่งผมเนี่ยก็มีผู้ปกครองดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ ตอนนี้ผมก็สามารถใส่เมมได้แล้วครับ แล้วผมก็ใส่แบต ซึ่งตอนเวลาใส่แบตเนี่ยต้องมีผู้ปกครองอยู่ใกล้ชิดนะครับ และตอนนี้ผมก็กำลังใส่เสาอากาศ ตอนแรกผมก็ต้องใส่ไอ้เจ้าตัวทองแดงก่อนนะครับ เพื่อเป็น จุดจ่ายไฟให้ตัว ไอ้เสาอากาศนะครับ แล้วผมก็จะ ติดเอาไว้ครับ แล้วผมก็จะรูดกลับนะ แล้วผมเนี่ยก็จะทำการปิดฝาครับ แล้วผมก็จะเปิดเครื่องให้ทุกคนดูนะครับ ซึ่งผมเนี่ยใช้เวลาตอนปิดเทอมเพื่อ ทำการศึกษาของพวกนี้ครับ แล้วตอนนี้ผมก็สามารถทำให้มันติดแล้วครับ แล้วผม กดเข้าเครื่องมันก่อนครับ <laughs> อุ้ย พอดีหยิบผิดครับ ไปหยิบไอ้เจ้าตัวไขควงครับ เดี๋ยวผมหยิบปากกาแล้วครับ ซึ่งก็เวลาเราทัชเนี่ย มันก็จะคล้ายๆกับ โทรศัพท์บ้านๆธรรมดานะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย แบตผมก็ใกล้หมดแล้วครับ ซึ่งคลิปผมเนี่ยก็จะจบแล้วนะครับ นี่ผมก็จะถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ ไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นไหมนะ พอดีกล้องมันไม่ค่อยชัดนะครับ แล้วแสงมันก็ย้อนแสงด้วยครับ เพราะว่าผมทำในที่โล่งๆนะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นส่วนของทีวีนะครับ แล้วก็มีเพลงนะครับทุกคน อันนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง และกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง KPY ด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย